บุ๊กได้ยินเสียงที่บุ๊กไม่ได้ยินจากแบรนด์อื่น ถ้าเกิดบุ๊กไปเล่นเบสตัวอื่นเนี่ยบุ๊กก็จะไม่ได้สัมผัสที่ดีเท่าแบรนด์ Sire เลยค่ะ ความรู้สึกแรกที่บุ๊กได้ยินว่าบุ๊กจะได้เป็น Endorser ของแบรนด์ Sire เนี่ยก็คือเป็นความดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ เพราะว่าจะมีช่วงที่บุ๊กอะเคยไม่แน่ใจว่าเราจะใช้เบสอะไรดี ทีนี้บุ๊กก็ได้ Sire มาจากรุ่นพี่ที่สนิทกัน แล้วบุ๊กก็ใช้แบรนด์นั้นมาเป็นปีเลย เพราะว่าบุ๊กได้ยินเสียงที่บุ๊กไม่ได้ยินจากแบรนด์อื่น หมายความว่า Sire เนี่ยมี character ที่เป็นตัวเองเนี่ยค่อนข้างชัด แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างกว้างหลากหลายแนวมาก ตั้งแต่ก่อนที่จะได้เป็น Endorser แล้วก็ได้เป็นแล้วเนี่ยบุ๊กรู้สึกดีมากๆ ก็คือมีความที่เขาเรียกว่ามันส่งเสริมให้ไอเดียเราอะมีมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งเลยเล่นสนุกสัมผัสดี อันนี้ก็จะทำให้งานเราลื่นไหล แล้วก็มีไอเดียหลากหลายในการหยิบใส่ได้ค่อนข้างดีค่ะ กับอย่างหนึ่งที่บุ๊กชอบก็คือตรง binding ขอบอย่างเงี้ยคือบุ๊กเล่นแล้วมันถนัด ถ้าเกิดบุ๊กไปเล่นเบสตัวอื่นเนี่ยบุ๊กก็จะไม่ได้สัมผัสที่ดีเท่าแบรนด์ Sire เลยค่ะ ทุกคนสามารถติดตามบุ๊กได้ที่ ไอ จี และ Facebook Fanpage นะคะที่ บี โอ โอ เค อาร์ แปด เอ็ม นะคะ ชื่อเดียวกันหรือว่าทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย Aliz Band Official ค่ะ